สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็ดูได้นะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะจะสิ้นปีแล้วเนาะเรามาดูนะคะว่าความรักสถานการณ์ของท่านชาวกรกฎนะเป็นอย่างไรอยู่นะคะคนมีคู่ก่อนนะคะอาจารย์ขอเป็นตัวแทน เพื่อที่จะสับไพ่ เปิดพลังงานดวงของชาวกรกฎคนมีคู่นะคะก็ขอให้ไพ่ทาโร่นะคะอ่านดวงสแกนดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ ออกมาให้แม่นยำนะคะแล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุ้มครองดวงชะตาชาวกรกฎทุกท่านขอให้เปิด ให้อาจารย์ได้เห็น ดวงเห็นพลังงานเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับกรกฎด้วยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่พลังงานใบแรกของชาวกรกฎอาจารย์วางไพ่10ใบ Celtic Cross นะคะ มีไพ่ Tower เป็นไพ่ center แสดงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตรักเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ Page of Chalice มีไพ่ขยายที่ดีนะคะแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะมีไพ่ราชินีถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะพลังงานที่ดีขึ้นมาแล้วนะคะ8ไม้เท้าอยู่ตำแหน่งความรักซะด้วยนะคะแปลว่าการ เติบโตการขยับขยายนะคะหมายเลข8ไม้นะคะถ้าเป็นงานก็แปลว่าเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลยนะถ้าเป็นความรักมันก็จะไม่นิ่งแล้วนะคะต่อไปนะคะ ในตำแหน่งพื้นฐานดวงชะตาเป็นไพ่ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญค่ะ ในตำแหน่งที่6นะคะเป็นไพ่สวยงามมากค่ะสี่ไม้เท้าคู่รักที่ เข้าใจกันนะคะที่จะ ตกลงมั่นหมายแต่งงานได้นะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะไม่ใช่เห็น Tower แล้วตกใจนะมันแปลว่าจบปัญหาได้แล้วจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นตำแหน่งปัญหาคือ The Moon ความไม่ชัดเจนคือตำแหน่งที่7แต่เมื่อกี้เป็นตำแหน่งอนาคตนะคะเดี๋ยวอาจารย์แปลให้ฟังนะ ไพ่5ถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะเชื่อในเรื่องของ อาจารย์ก็ไม่ว่านะแล้วแต่คนเนาะเชื่อในเรื่องของ สิ่งเร้นลับคุณไสยไสยศาสตร์แต่ก็ไม่อยากให้งมงายนะจริงๆแล้วอาจารย์มอง ในเรื่องของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะศาสนาพุทธเราเนี่ย เอาชนะสิ่งไม่ดีทั้งหมดได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยเป็นปัญหาเพราะคนรักถูกไสยศาสตร์อยู่เนี่ย นะคะให้สวดมนต์โดยเฉพาะ บท พาหุงมหากานะคะจะมีบทสวด ขับไล่คุณไสยอยู่ที่บทท่องท้าวเวสสุวรรณโน นะคะลองไปท่องดูนะใครที่เจอเหตุการณ์เหมือนในไพ่อยู่เนี่ย นะคะเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็กลับมาหมายเลข6ทุกใบคือการ return นะคะ6ไม้เท้านะคะขอให้ยึดมั่นในความดี ความมั่นคงความรักที่มั่นคงจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ราชินีเหรียญค่ะที่อาจารย์มองเห็นเนี่ย พลังงานลบก็คือไพ่ สองใบเนี่ยค่ะเป็นพลังงานลบอยู่ตำแหน่งปัญหาซะด้วย The Moon กับ5ถ้วยเป็นลักษณะการจุดเทียนทำพิธี มันก็มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะไอ้เรื่องพวกนี้แต่การแก้เนี่ยบางทีถ้าเราเจอ ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆพระอาจารย์ที่เก่งๆมันก็ได้ผลแต่ถ้าเราโชคร้ายอาจจะถูกหลอกได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ท่องบทพาหุงมหากาบทที่มีท้าวเวสสุวรรณโนนะคะก็จะช่วยปัดเป่า สิ่งไม่ดีหรือสิ่งคุณไสยที่ใครส่งมาหาเราหรือส่งมาหาคนรักของเราเนี่ย ให้สะท้อนกลับไปหาเขาได้นะคะอาจารย์เชื่อมั่นในคุณความดีเชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา ของ เรานะคะ อาจารย์คิดว่านะคะชาวกรกฎนะทำได้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของ จิตใจที่ยึดมั่นในศาสนานะคะในคุณงามความดีเดี๋ยวท่านก็จะก้าวข้ามปัญหาไปได้นะคะ ไพ่ที่ return นะคะก็คือไพ่6ไม้กับ4ไม้เท้านะคะ4ไม้เท้ากับ6ไม้เท้าเนี่ยนะคะถ้าแปลงานก็เป็นงานที่มั่นคง มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการผลักดันเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าแปลความรักก็แปลว่าความรักท่านจะ return กลับมาปรับความเข้าใจกันเป็นคู่รักที่ เปิดเผยได้รับการสนับสนุน มีคนร่วมแสดงความยินดีเหมือนไพ่ใบนี้ฉากหลังเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือชาวกรกฎจะเจอความรักแท้แบบนี้เกิดขึ้นจากการที่เราอาจจะต้องฟันฝ่ามรสุมชีวิตไพ่ Tower 5ถ้วยแล้วก็ The Moon นะคะทุกคนล่ะค่ะจะมีเหมือนเขาเรียกว่ากรรมเก่าที่เราอาจจะต้องเจอ ในช่วงของชีวิตอยู่แล้วนะคะ แต่อาจารย์มองว่า ไพ่อัศวินเหรียญกับ Page of Chalice เนี่ยคือการ ติดต่อสื่อสารมาถึงกันนะคะว่าคนคนนี้ นะคะเมื่อเขา ได้สติหรือเมื่อเขาพิจารณาใคร่ครวญแล้วเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อชาวกรกฎมาเองนะ โดยเฉพาะไพ่สรุปเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ราชินีเหรียญกับราชินีถ้วยก็หมายถึงความรักของท่านยังมั่นคงต่อกันไม่ไปไหนไม่มีอะไรที่จะมา พัดพากท่านทั้งสองไปจากกันได้ท่านก็จะอยู่ คู่กัน ชั่วฟ้าดินสลายนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะอาจารย์พูดตามหน้าไพ่เลยนะคะ โอเคค่ะเรามาถอดความรู้สึกของ คนรักชาวกรกฎลองดูนะคะ ขอให้ไพ่ถอดความรู้สึก ความคิดของเขาว่าเขา จะทำยังไงต่อไปคนรักของชาวกรกฎนะคะ10ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากก็คือเขาจะกลับมาหาท่านบอกรักท่านและบอกเลยว่าท่านคือคนที่เขาเลือกแล้วหมายเลข10เนี่ยคือความสมบูรณ์แบบของความรักโดยเฉพาะ10ถ้วยนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ3เหรียญ เขาจะร่วมมือร่วมใจกับท่านฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันร่วม ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะไพ่3เหรียญคือการทำงานทำธุรกิจร่วมกันการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันนะคะความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้น ไพ่9ถ้วยขอพลังงาน ขอ พรก็ได้ไพ่นี้เขาจะขอพรจากเบื้องบนนะคะเพื่อความสมหวังกับท่านไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมาปลอบโยนท่านขออีกใบหนึ่งนะคะ ราชินีไม้ค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎที่คนของคุณ เขากำลังที่จะขอแก้ตัวก็ได้ จากที่เขาเคยทำให้ท่านเสียใจนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวกรกฎค่ะ คนโสดได้ไพ่พลังงานราชินีไม้นะคะ ราชาเหรียญค่ะ คิงกับควีนขึ้นคู่กันเลยนะคะสวยงามมากค่ะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีงามนะคะ1เหรียญคือความสมบูรณ์แบบคือการเริ่มต้นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆนะคะ ราชาเหรียญคนที่ท่านจะเจอเป็นคนใจดีเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานดีนะคะถ้าคุณผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายแบบเนี้ยใจดีเป็นคนที่แบบ โปรไฟล์ดีอะมองแล้วอบอุ่นใจนะคะหรือคุณผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไร เก่งการเก่งงานหน้าที่การงานดี นะคะพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณเธอดูแลตัวเองได้โดยที่คุณไม่ต้อง แบบ มองว่าเธอเป็นภาระไม่ใช่เลยนะคุณจะเจอคนที่พร้อมที่จะเดิน เคียงข้างคุณนะคะไม่ใช่ว่าให้คุณเป็นช้าง เท้าหน้าแล้วเธอเป็นช้างเท้าหลังไม่ใช่เธอ ไปเคียงข้างคุณนะคะขออีกใบค่ะคุณจะมีความสุขเหมือนล่องลอยอยู่ใน เขาเรียกว่าอากาศเบื้องบนที่มัน มันเป็นสวรรค์น่ะนะคะวิมานในฝันก็ว่าได้นะไพ่เจ็ดถ้วยนี่คือคนโสดชาวกรกฎที่จะเจอท่านอาจจะเจอชาวธาตุไม้ ธาตุไม้โทษทีค่ะธาตุไม้เป็นพลังงานธาตุไฟ ก็จะเจอชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ราศีธนูหรือท่านอาจจะเจอชาวธาตุดินราชาเหรียญธาตุดินก็จะมีชาวราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านที่ดีๆจงเปิดรับ สิ่งนั้นได้เลยนะคะอาจารย์ขอปิดท้ายด้วยไพ่นางฟ้า ให้พรกับ ชาวกรกฎค่ะ ขอสับไพ่ขอให้ไพ่เปิดดวงเปิดความสุขให้กับชาวกรกฎจากพลังงานไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ Flirt ท่านจะมีความสุขเหมือนกับมีความรู้สึก อยากจีบกันอีกครั้งอ่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่กันมาเป็น10 ปีก็ตามนะคะเดือนนี้ท่านจะมีความรู้สึกมัน กระปี้กระเป๋าอยากที่จะเข้าหากันมากๆอยากเสิร์ฟความรัก ประมาณนั้นเลยนะไพ่ออกประมาณนั้นเห็นไหม Deserve love เขาจะเสิร์ฟความรักให้ท่านนะ หรือต่างคนต่างก็แบบ มีพลังงานที่อยากดูแลกันนะคะเนี่ย นะคะไพ่ใบนี้ Worth waiting for มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ท่านกับเขาอ่ะมีค่าต่อกันมีค่าทางจิตใจต่อกันอยู่แล้วนะคะ นั่นคือความสุขที่ไพ่ Romance Angel มอบให้กับชาวกรกฎขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ชาวกรกฎและก็ท่านผู้ชม ชาวสองหรือ ท่านอื่นๆที่เข้ามาฟังคลิปของอาจารย์ขอให้มีความสุขความสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาและต้องการนะคะ อย่าลืมถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ขอมาทุ่มเทอีกครั้งนะคะจากที่หายไปทำสวนตอนนี้กลับมาทุ่มเทอีกครั้งค่ะขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ